บริเวณนี้ก็มีเป็นล็อกเกอร์ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นน้ำนะคะ ก็สามารถฝากของได้ที่ล็อกเกอร์ที่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวข้างบนนะครับ ระยะทางประมาณ หกร้อย เมตร แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีจักรยานให้เช่าคันละสิบบาท แต่ตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วครับ ต้องเดินขึ้นอย่างเดียวครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดชมวิวแล้วนะคะ ทางที่เดินมาก็อาจจะเป็นแบบ ป่าป่ารกๆ คันๆนิดๆนะคะ แต่ไม่ไกลค่ะ ขึ้นมาแต่ก็ <laughs> หอบอยู่เหมือนกัน <sighs> นี่นะคะ เกาะที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะ เขาเรียกว่าเกาะหมึกใช่ไหม เกาะหมึกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า
กล้วย
มันจะมีปลาหมึกนะคะ ไปวางไข่บริเวณนี้เยอะมาก นะคะ
แล้วก็รูปทรงของเกาะเขาบอกว่า มันเหมือนปลาหมึกกล้วย ถ้ามองจากแนวราบ
อืม
ส่วนบริเวณตรงนั้นก็จะมีพวกปะการัง
อันนี้
พวกปลาเสือ แล้วก็มีปลาสลิด แต่ว่ามันจะไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อนะครับ มันจะเป็นปลาสลิดหิน
อืม
แล้วก็มีปลานีโม่ด้วย
ไม่ใช่ปลาสลิดที่เรากินกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะ
ส่วนบริเวณใกล้ๆตรงนั้น ถ้าเรามองดูดีๆ จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาพาพวกเราเนี่ยไปดำน้ำ จะอยู่บริเวณใกล้ๆเกาะตรงนั้นครับ เพราะเขาบอกว่าเกาะบริเวณรอบๆเกาะตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่น้ำตื้น ความลึกเนี่ย โดยปกติแล้วจะประมาณ สองถึงสาม เมตร แต่ตอนนี้จะน้ำลง เหลือประมาณเมตร
ประมาณสองเมตรนะ
ใช่ครับ สอง เมตร แต่ถ้าเกิดว่าจากระดับน้ำถึงปะการังประมาณเมตรครึ่ง
อืม ก็คือบริเวณจุดตรงนั้นก็คือที่ที่ที่เขาพาเรานั่งเรือท้องกระจกไปอะค่ะ ก็จะเขาก็จะไปจอดตรงบริเวณนั้นเหมือนกัน
ถ้าลองสังเกตดูดีๆ ถ้ามองจากมุมนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ย เราจะเห็นเป็นปื้ดดำๆ นั่นก็คือปะการัง ซึ่งบริเวณรอบเกาะนั้นเนี่ย จะมีปื้ดดำๆเยอะมาก ก็คือว่าปะการังในส่วนนั้นจะเยอะเป็นพิเศษครับ
ใช่ ใช่ คือน้ำใสมากนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมา แล้วก็อย่าลืมเตรียมชุดมาเล่นน้ำกันด้วยนะ เพราะว่าพวกเราไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำเลย ก็เลยได้แค่นั่งเรือไปชมปะการังนะคะ แล้วก็อยากพายเรือคายักแต่ว่าก็กลัวเปียก <laughs> เดี๋ยวไม่มีชุดใส่กลับบ้านนะคะ บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆ คืออากาศค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมากถึงขนาดแบบแสบผิวเหมือนปกติที่ที่ที่เวลาเราไปทะเลนะคะ ก็คือยังยังมีความเย็นของไอทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากสวยมากแนะนำให้มา ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็คือกลับเรือรอบแรกเลยนะคะ เรือรอบแรกที่กลับก็จะกลับตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้รอเรืออยู่นะคะ ตรงหาดท่าที่เรามาลงนะคะ